จะนอนก็ไม่นอน ห่วงสมบัติ ตาจะปิดแลไม่ปิดแล ดู เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วกู
ห่วงสมบัติหรือห่วงเล่น
<laughs> โอ้ยไหวไหมเนาะลูกเอ้ยดู ดูใจนอนก็ไม่นอนดูตาเหลือกแล้ว <laughs> ดู จะหลับหรือไม่หลับ จะหลับตาเหลือกแล้วมีแต่ตาขาวแล้ว <laughs> เอาไง เอาไง
ดูมือยังเขย่ากุ๊กกิ๊กอยู่เลยนะดูมือดิ
เออ เออ ดูนม
ซูโม่
เร็ว เร็ว ไหวไหมลูก ไหวไหมครับ ไหวไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาอะไรอะตกใจตกใจ
จบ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 ก็คนมันง่วงอ่ะ